ขอให้ทำให้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ
ทำให้ ทำให้เทพไทยเทวดา
ทำที่ไหนก็ได้
ตอนนี้เราก็มาตามต่อแม่ชีดมครับพี่น้องครับ
ทำที่ไหนก็ได้ทำไปก่อน จ้ะ
มาฟังไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ
อันนี้ถ้าจะร่วมสร้างร่วมสร้างร่วมทำบุญกับแม่ชีก็ได้ ตามกำลังศรัทธา
ค่ะนี่ชัดเจนแล้วนะคะ ตัวใหญ่ โอ้ สังเกตหมายเลขบัญชีนะคะ ให้สังเกตหมายเลข
อ่าหมายเลข
หมายเลขบัญชี
บัญชี
บัญชีก็หกสอง
กับตัวเดียวกัน
หก
สี่
นะครับ
สี่สองนะคะหกสี่สอง
ชีบ่ได้เบิ่ง
เออ
เพราะว่ามีมี
มัน
FC ทักมาเป็นหมายเลขตัวเดียวกัน
อืม
เอาบ่ได้เบิ่งพี่ไม่ชี้ก็ได้
ครับ
เอาคือคักแค่ละบาดเนี่ย
ครับหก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 สี่สองนะครับ
แม่น แม่ชีว่าคือคักแต่ว่าสั่นค่ะ
หกสี่สองหมายเลขบัญชี
ครับหกหกสี่สองด้วยนะครับ เป่าหกเป่านานะครับหกหกสี่สองนะครับหมายเลขบัญชีของอาคุณแม่นะครับ
ขึ้นต้นกับสามหกสี่ตีศูนย์สามห้าหกหกสี่สอง
สามหกสี่ต่างหากนะครับ
มีหกสี่ตลอดเลย
ศูนย์สามห้านะครับ โอนแล้วค่าวสัน
สาธ
คุณยุพิน คุณยุพิน
ุ
สาธุค่ะสาธุ
วัน
สาธุ
วัน
สาธุค่
โมทนาบุญรักษาเท
วันนาภา
ะ
วดาคุ้มครอง
นะครับ
สาธุนะคะ
จ้ะ
โอนแล้วค่ะโอนเท่าไหร่ครับ
สำหรับ
คุณยุพินครับ เวลาเวลาด้วยนะครับเมซี่อาจจะเราอาจจะเช็คได้นะครับ
จะเอาสำหรับอันนี้ไปที่
โอนของเมซี่บ่ครับ ของเมซี่บ่ครับ คุณยุพินครับ
นะคะ เลขตาจันมาบอกหกสองสี่นะคะ เลขท้ายบัญชีหกสี่สอง
ตรงกันกับบัญชีเลยนะคะ
เขียนมาได้ครับ มันอาจจะเลื่อมนะครับ ถึงวันนั้น
ตัว
แต่
นะครับ
เดียวกัน
ว่าการ
ถึงวันที่สองจะเลื่อมนะครับอย่าเลื่อมด้วยครับเด้อ
แม่ชีก็บอกว่าให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะ
งวดที่เก้านะครับงวดที่เก้า
จ้ะ เพราะว่าบางทีก็ออกสามตูงสินะคะ
ค่ะรุ่นได้หลายรางวัล
จ้ะ
รุ่นเลขหน้าเลขท้าย
ก็ มีโอกาสผู้ใดอยู่ใกล้ตลาดก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้แน่สินะคะ
ค่ะหกสองสี่นะคะหกสองสี่เอาหยิบใบเก็บจับใบเด้อพี่น้องเด้อขันเห็นผ่านตาหกสองสี่นี่ก็หยิบใบ
หกสองสี่
พุดละใบสองใบใบทะรุ่น ขอเพิ่นไปตลอดบ่บ่บ่ว่าจำกัด ขอจักงวดเท่า
บ่ บ่ค่ะ เพราะว่าไอ้ขอนอกจากการเขาถ้าเขาพรรษาเมื่อกี้ก็สิบ่ได้ซื้อเอง
อืม
แต่ว่าก็ถ้าเพิ่นมาบอกก็ปล่อยญาติโยมได้อยู่อะค่ะ เพราะว่าที่ขึ้นสัจจะที่บ่เข้า
อืม
คนมา
พรรษา
ค่ะ
ซื้อตาจันนะคะ
ตอนนี้เมื่อกี้ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
ค่ะ
อยากเฮ็ดอยากสร้างก็เออพ่อไอ้ต่อยไปพ่อได้ข้าวกินข้าว
หกสองสี่
ครับ
ซ้ายไปจังซี่นะคะ
คนละนิดคนละน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่
คุณยุพิน
จ้า
ช่วงเขาพรรษานี่แม่ชีสิ
คุณยุพินโอนห้าสิบบาทนะครับ
จะบ่ได้ซื้อจะบ่ซื้อ
หยุดสามเดือน
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าสามารถบอก
โอน
บอก
บอกบุญ
แล้วของ
ญาติโยม
ถ้า
ญาติโยม
ได้
ถ้าถ้าภูมิมาบอกไม่คีก็บอกได้
ได้
ถ้าภูมิไม่บอกก็ไม่คีปิดก็ปิดเหมือนกัน
งวด
สามเดือน
อืมค่ะ
ที่แล้วให้เจ็ดสองแปดนะครับงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
เจ็ดสองแปดกับศูนย์สี่
อืม
งวดที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็นาน
แต่ก่อนแต่ก่อน
เสี่ยงนาลงทุน
เบอร์
ไปไหว้เพิ่นน่ะเพิ่นให้หนึ่งแปดเจ็ดเด้ก่อนไหว้
เพราะว่าเพิ่นบ่หลาย
คุณจวงไต้หวันนะครับ
ก่อนไหว้หนึ่งแปดเจ็ด
จ้ะอันนี้อันนี้ก้อนไหว้ได้ไหว้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เพิ่นให้ก้อนไหว้เด้นี่
อืม ค่ะ
โอ้นี่ให้ก้อนไหวมันสิ
เมซี่สามารถให้โอนค่า
ก็ให้
แม่น
ก้อน
ก่อน
โอ
บ่าย
อย่าลืมเด้อ
มันน่าจะตรงคือจังหวัดที่แล้วเนาะคุณแม่เนาะน่าสิ
้ อาส่วนมากก่อนบ่ายเนาะ
อันนี้ให้ก้อนไหว้เด้อค่ะโยมแม่
ตรงกว่า
รอ
ไอ้ผู้เอออืม
รอหลังไหว้อีก รอบหนึงว่าจะเป็นตัวเก้าบอ
โยมพ่อโยมแม่ทุกคนตอนนี้ให้ก่อนไหว้เพราะแม่ชีจะไปไหว้ปู่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อาจจะ
คืองวดที่แล้วให้ก้อนไหวตัวใดก็
ให้ก้อนไหว้หนึ่งแปดเจ็ดพอ
ไหน
โอ้หนึ่ง
ไปไหว้
ก่อน
แปดเจ็ด
มาเสร็จ พอไหว้เสร็จมาให้เจ็ดสองแปด
อืม
แต่ก็ยังนี่เจ็ดแปดคือเราเนาะค่ะ
ก็มีตัวเดียวกันคือเก่าเนาะ
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
จ้ามีเจ็ดแปดคือเก่า
ค่ะก็อาจมันสิคลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่า
ที่จริงแล้วหนึ่งกับเจ็ดน่ะ เป็นตัวเดียวกันนี่
หกสองสี่ครับพี่น้องครับหกสองสี่อันนี้ตัด
เลขออกเจ็ดแปดเจ็ดเนาะ
จ้า
ให้หกประตูแล้วครับ
เจ็ดแปดเจ็ด
โอ้คันนั้นนั่นนี่ก็
หกสองสองหก
ก็
หก
สาม
ขอ
สี่
โต
ขอบุญญาบารมีในเทพไทยที่ปกปักรักษาอยู่ณที่นี้นะ
สี่หก สองสี่สี่สองได้ครับท่านผู้ชมครับ
อืมสิ่งที่แม่ชีพูดไปแล้วบอกกล่าวไปแล้ว ขอให้เป็นความจริง อืมให้บอกตรงๆได้อย่าให้มันบ่ตรงบ่ได้ดิญาติโยมเสียเสียเงิน
อ่ะ คุณแม่สามารถออกซื้อได้บ่ครับเหมือนสำหรับเบอร์โทรคุณแม่
โอ้เบอร์โทรมีที่บ่ค่อยให้ผู้ใดเป็นใดได้ละเบอร์
เราบ่มี
อ่า
โทรนะคะ
เวลา
มันจะบ่มี
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าเบอร์โทรส่วนมากมีที่บ่ค่อยให้เด้อค่ะ
เวลารับ
เพราะว่าเฮาก็สมาธิเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะบันทิยานฮอดเวลาคนสิรบกวนเฮาสินะคะก็
เพราะว่า
ครับถูกต้องถูกต้องครับ
อืมแม่นจ้ะ
ครับ
มันบ่คือโยมเนาะเนาะแม่เนาะต้องเข้าใจผู้ขาเด้อค่ะเด้อ
ผมโอนให้แล้วหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
คุณ
สาธุโมทนา
คุณสุดใจสุขีหลายนะครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามทางช่อง
อ่าโอนให้แล้วนะครับ
ช่องเนาะ
โอ้
หนึ่ง
ค่ะทางช่อง
สาธุ
ร้อยบาท
นะคะ
สาธุ
นะครับ
จ้ะ
ครับ
อ่าแม่ชีเพิ่
สาธุ
สาธุสาธุน้ำเด้อครับ
นจะบ่มีสมาธิเนาะค่ะเพิ่นต้องการสมาธิเลขก็จะได้นี่เด้อค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
คุณผู้
เอา
ก็
ชม
น้ำแม่ญาติโยมนี่แหละค่ะ
บ่สะดวกก็ติดต่อแอดมินก็ได้จ้ะ
ค่ะ ติดต่อแอดมินนะ
จ้าจ้า
เพราะว่าบ่เบอร์
คะ
อืม
เบอร์แม่ชีเพิ่นบ่สะดวก
คือเดี๋ยวนี้เขามาแล้วร้อยห้าสิบบาทนะครับ
การให้เข้ามาดูไม่ทันเลขค่ะบอกอี
จ้าสาธุ
อ่าคุณ
กรอบ
โมทนา
คุณนพรัตน์
นะคะ ยายนวลขอ
สารมาศโอนแล้วสองร้อยบาทนะครับ
เลขค่ะ
จ้าสาธุ
บัญชีแม่ชีนะครับ
สาธุ
สาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับสาธุสาธุน้ำเด้อครับเด้อคุณนพรัตน์นพรัตน์สารมาศนะครับ
ค่ะจดเลยนะคะ
โอนแล้วสองร้อยบาทรวมแล้วได้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ
จ้า
เด้อ
อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้สิทำบุญให้เด้อมืออื่นมืออื่นเมื่อกี้สิไปถวายพระใหญ่
หน้าที่นี้นะครับ ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทเมื่อกี้สิแยกออกให้เด้อจ้า
ครับ
เดี๋ยวแม่ชีจะทำบุญให้นะคะ
จ้าทำบุญให้ทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนาม ที่ส่งมาแล้วก็ดีที่ยังไม่ส่งก็ดี
แม่ชีดม
แม่ชีขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าแม่ชีดมพิมพ์แหวนจะทำในวันพรุ่งนี้เด้อให้ได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลสู่ให้เทพไทยเทวดาที่ปกปักรักษา ทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามเด้อจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า
สาธุ
สาธ
สาธุ สาธ
ุสาธุสาธุ
ุ
สาธุ
เดี๋ยวรวมทำบุญน้ำแม่ชีกัน
เดี๋ยวถ้าบุญมืออื่น
หาทำบุญพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้าบุญมืออื่นมืออื่นนี่สิไปจากพายายว่าบุญกุศลหลาย
ค่ะ
แต่ละไม้ในบัญชีนั่นแหละเอามากิน
บุญหลายก็มาฮอดกันเนาะเกือบบ่เจอเนาะอืมเกือบบ่
อยู่ไสล่ะอยู่พุ่น
อันใด
อยู่
เจอกัน
โอน
หมายเลขบัญชีไม่ตะลินนะ
อันจดเอานี่มันจังค่อย
ตามกำลังศรัทธา
คุณ
อืม
คุณ คุณต้อยโอนแล้วห้าสิบบาทนะครับ
จ้าสาธุโมทนาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
คุณ
ใส่
เอ่อ
นั่น
คุณ
อันนี้คือหมายเลข
บ่
เจ็ด
บัญชีของคุณแม่นะ
มีจาน
ฮอ
ครับท่าน
โอ้
ปเลิฟ
ผู้ชมครับนางสาวดม
โอนให้แล้วสามร้อยบาทนะครับ
เข้มแหวนครับ
จ้าสาธุโมทนา
สาธุ
สาธุ
ผ่านแอดเนี่ยพารวยสามร้อยบาท เดี๋ยวแอดเนี่ยพารวยจะโอนต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
จ้า สาธุโมทนา
หรือหรืออยู่อยู่นี่มีพร้อมเลยบ่
อ่าแล้วมันนี่มีพร้อมบ่
อ่า โอนผ่านบัญชีห้าพระรวยสามร้อย
อืม
แม่
บาท
เพิ่นผ่านมาบัญชีห้าบ่
เขียนเขียนอะไรผู้ขาเล่นลูกผู้ขาถาม
ครับสามร้อยบาทนะครับ
แม่ไม่รู้เรื่อง
อืม
นะ
ลูกผู้ขาถาม
อ่านด้วยค่าของแม่ครูก็โอนแล้วนะคะเดี๋ยว
เห็นเห็นเห็นว่าเจ้าน่ะผู้ขาบ่ฮู้ว่าเขาไปจังใด
ค่ะ
ครับ
เออบัดนี้เพิ่
อ๋อ
สามหกสี่ศูนย์สามห้า
นถามว่าในเห็นในโทรศัพท์
อืม
อ่าน
โยมเห็นผู้ขาใน
หกหกสี่สองครับ
ด้วยค่าของแม่ครูก็โอนแล้วแม่
โทรศัพท์ ผู้ขา
อันนี้
ครู
บ่เข้าใจดอกสนุก
คือหมายเลขบัญชีของคุณแม่
ครูกิ๋วครูกิ๋ว
อืม
ครับ
โอนเท่าไหร่ครับครูกิ๋วครับ
ครับ ถ้าผู้ใดต้องการอยากร่วมทำบุญกับ
ตอนนี้ทำบุญผาป้านกันนะครับ
คุณแม่ก็เชิญที่หมายเลขบัญชีนี้ก็ได้ครับ
ทำบุญเลยถวายองค์พระประธานค่ะ
องค์พระประธาน
ครับ
หรือ
องค์พระ
ครูกิ๋วโอน
ที่
ประธาน
เท่าไหร่ครับบอกยอดด้วยนะครับ
ผ่านมาทางแอดก็ได้ครับ ทางสพโชคก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้นะครับเด้อถ้าจะผ่านมาทางสพโชคก็ได้ครับ
ก็โอนมาแล้วทั้งร่วมสร้างศาลาทั้งพระประธานเนาะค่ะ
จ้า ส่วนหนึ่งใช้ทำบุญกับไม่ชีส่วนหนึ่งไม่ชีจะแยกทำบุญให้เลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวแม่ชีจะ อ่าเดี๋ยวแม่
ค่ะ
เพราะว่าให้บุญบุญกุศลตรงนี้ญาติโยมก็จะได้รับ
ชี
อืม รับไปก่อน
เอ่อประยงโอนไปแล้วหนึ่งร้อยบาทโยม
สาธุโมทนาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับ ครับครูกิ๋วสองร้อยบาทนะครับ
ไปหาจาน
สาธ
โอนไปแล้ว
ก่อน
ุ
นะครับ
จานอยู่ใส่เนาะ
สาธุ
อ่าคุณเพนจิต คุณเพนจิตหนึ่งร้อยบาทนะครับ
คุณคุณแม่จันจ้ะ
สาธุ
ไปเอาจานไปคุณค่ะ
เบิ่งสามีหวยให้กันเลยนะ
ผ้าคลุมนี้ให้หมดบุญกุศลได้บุญใหญ่เนาะสร้างพระประธานบุญใหญ่นะพ่อไม่
ครับสาธุ
เดี๋ยวคุณ
ไม่มีใครได้สร้างบ่อยๆนะพ่อ นี่เป็นบุญของมิชีปี
คุณเจ็ดคอปเลิฟ
ปีนี้องค์
โอนโอน
ที่ที่
ให้แอดเฮฮาพารวยสาม
ที่สี่ เนี่ยตอนนี้
โอนให้แม่ชีสามร้อยให้แอดเฮฮาพารวยสามร้อยโอ้ครับครับครับอ๋อคนแยกคนแยกนะครับเข้าใจแล้วนะครับคนแยกนะครับ
อืมแยกเป็นแยกแยก แยก จ้ะ
อืมให้ค่าน้ำมันเฮฮาพารวยใช่ไหมครับ
สาธุ สาธ
ครับ
ุ
คุณเจ็ดคอปนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยแจ้งให้แจ้งรายละเอียดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดมีมีการผิดพลาดนะ
ไอ้ผู้ขาถามเนี่ยไอ้เขาเขียนเขาเขาเขียนว่าไอ้หยังไอ้เฮฮาพารวยสิมันก็สิเขาโทรศัพท์เป็นบ่หรือเขาไปเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
ยังไง
ค่ะ เข้าไป YouTube ค่ะ
โอ้
YouTube คุณแม่
บ่รู้ผู้ขาเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากรู้ผู้ขาบ่รู้
อ๋อช่องเฮฮาพารวย
เป็นต้องเป็นสั้นบอกอืมต้องไปก็
ค่ะเฮากับพิมพ์เขาเอาพันหาบ่เห็น
อืม ที่บอกที่บอกลูกให้เขียนไปว่าช่องเฮฮาพารวย
ค่ะ แล้วก็
ให้แอดค่าน้ำมันสามร้อยโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
รัตมณีชาแนล
คุณเจ็ตคอปนะครับ
สอพาโชคมนทการพารวย นวลพารวย
นี่แต่ช่องมันเหรอคุณแม่เนี่ย
มีเดี๋ยวค่อยเขียนช่องให้เพิ่น
เขียนช่องให้ผู้ขาเนี่ย
ครับผม
มิตรญาติกันนะครับ
ผู้ขาส่งให้ลูก
ค่ะ
มิมิตรญาติกันทั้งหมดนะครับหาช่องอยู่
อย่าบอกลูกผู้ขาก็อยากรู้ว่าไอ้
ครับ
มาจังใดนะคะเพราะ
นี่นะครับ ครับ
นั่นนะนะ
เป็นบุญเป็นกุศลในลูกก็เลยโมทนา
ครับในส่วนนี้ก็แอดเฮียพระรวยกับรัตมณีชาแนลมุต
อ่า
จะ
การพระรวยนวลพระรวยกับ
ค่ะ
สอฟ้าโชค
สอพาโชคนะครับรวมทำบุญน้ำคุณแม่ที่นะครับ
ร่วมทำบุญกับแม่ชีเนาะค่ะ
เงินสดเดี๋ยวนี้นะครับนะครับ
จะ
ทั้งหมด
เป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อย
จากบาท
ก็
ค่ะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
เอาส
เจ็ดร้อย
เอา
าธ
ส
สาธุ
ุ
อันนี้คือร่วมทำบุญ
าธุ
สองสามสี่
นะคะ
ครับ
ห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทนะครับหาช่อง
จะสาธุโมทนา
อ่าเถอะ
คร
ไม่ชีก็ไม่มีอะไรตอบแทนเนาะไม่มีอะไรตอบแทนก็มีตั้งแต่น้ำจิตน้ำใจของแม่ชีเนาะแม่ชีก็ไม่มีอะไรที่จะให้ญาติโยม
ค่ะ
มีแต่บุญนี่แหละที่จะให้ญาติโยมเนาะ
ค่ะ
อืมสาธุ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 บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าแม่ชีดมพิมพ์แหวน
ฮะ
ได้ทำแล้วในขณะนี้ข้าพเจ้าขอน้อมบุญน้อมกุศลนี้ ให้แก่เทพไทยเทวดาที่ปกปักรักษา บุคคลที่อยู่ข้างหน้าของข้าพเจ้า และบุคคลที่ไม่ได้มาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับบุญจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้จากข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ มีความเฉลียวฉลาด มีความรู้รอบตัว ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจอเหตุร้าย ไม่เจอโรคร้าย ไม่เจออันตรายใด ๆ ทั้งปวงทั้งสิ้น ทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามด้วยเทินสา
ค่
ส
ธ
ะ
าธุ
ุ สาธุเด้อโยมแม่กันพากันมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อที่มาก็ได้
ค่ะ
สาธุ
นำบุญนำกุศล
สาธุ
สาธุสาธุ
มาให้กัน
ครับ
ค่ะสำหรับแนวทางของโชคลาภก็
นี่นะครับ สำหรับหมายเลขบัญชีของแม่ชีนะครับ
อุยตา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 ยโทรศัพท์คอยกับมิเตอร์สิงอย
และสถานที่มันบดีอยากได้สถานที่นี่ละโยมพ่อ
ครับ
ซอยเทซอยกันเทซอยกันเท
อ่านี่ค่ะ หกสองสี่แล้วก็หกสองสอง
ช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยว
จ้า
หกหกสี่สี่หก
ก็เซตนะคะ
จ้า
สองสี่สี่สองนะคะ นิมิตฝันตาจันมาบอกนะคะแม่ชีเพิ่นนิมิตฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
เมื่อคืนนี่ จ้า
เราโชคดีมากมาถือมือพร้อมนะคะ
โชคดีนะคะโชคดีนะคะที่มา
เกือบปุย
ค่ะเกือบไปอยู่แล้วกับแม่ชีกับฝัน
จ้า
ค่ะเพราะว่าเบอร์ก็โทรมาหากับอะไรเพิ่น
นิมิตฝันพร้อมนะคะ
ใครใครเห็นหน้าผู้ใดเห็นหน้าไม่กี้เลยขอให้โชคตลอดไป
ถูก
สา
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โชควันนี้วันเดียว
ธุ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
โชคตลอดไป
เจอเห็นดีกันแล้วที่มาเจอกัน เป็นบุญรักเป็นบุญที่เจอกัน
ค่ะ
ครับผม
อืม
โชคตลอดไปโชคตลอด
โชคโชคตลอดไป
โชคตลอดไป
ปีโชคตลอดไป
จ้าเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรไปได้เนาะญาติโยมก็ต้องขนขวายอยากหาบุญสะสมบุญ
สะสมบุญเนาะค่ะ
อย่างไม่คีไม่คีก็สะสมบุญอยู่อืมเราก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกของเราทำบุญทำทานญาติโยมก็เออเลี้ยงชีพไป
ครับผม